เมื่อวานนี่บอกว่าให้มาอยู่น้ำป้าท้าว่าย่านว่าเพิ่นเสียบเพิ่นจามบ่ไปลูกบ่ไปอยู่น้ำป้าท้ามามามา
ไปยืนป่าไปขี่รถบึ้นๆไป
ไปขี่รถไปขี่รถไป ให้นอนแหละรอบหนึ่งบ่นอน พามาขวนไว้น้ำบัดใช่ลูกอิ่มแล้วบ่เข้านะ ปึ๊บ ตามสาวเพิ่นหากนมา ได้ผักหอมนานหนึ่งบ่นี่ โอ้เตอ <laughs> อ่ะมาบาทนี่ มาเอาน้องนะแม่นะ เอาน้องนะแม่ โอ้น้องขี้ตกนั่นพูนอ่ะ เอ้อตะป้าลุงเอ้ยเนาะแม่เพิ่น ออกไปเติมของป้าลุงเอ้ยเพิ่นพอดน้อยๆอยู่ <laughs> ลุงเป็นคนเปิดเพลงเพิ่นก็เป็นคนพอดลอยๆอยู่โอ้ยอินเตอร์นี่อ๊บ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 มา เอามาอยู่น้ำป้าท่าพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เพิ่นไปเติมของไปพ่อแม่น้องเตอร์แม่น้องเซรินเนาะ ออกไปทางตลาดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยเอามาฝากไว้กับป้าท่าเนาะอยู่น้ำเอื้อยท่าเอื้อยท่านได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งกระไป
สบายดีตอนเช้าๆเด้อป้าลุงเด้อจ้ะมาพบมาพ่อกับอินเตอร์อีกแล้วทุจ้าลูกล่ะ
อินเตอร์เดีย
จ้าลูก
จาก่อน
จ้า
อ่ากัก
อาจ้าจักยังลูก
กักกักนะล่ะ
โอ้ยของแต่จ้าละคอกักกักแล้วจักสิคอยังอันนี้
กัก กักนัง
บ่
ตกไปหาตกไปหาเนี่ยเอากักกักเนี่ย
ไปลูกตกเลย
เออเออ
พุ่นน่ะ
เออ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 
จักมันยังได้ยินเสียงเพลงเสียงลำหน่อยหนึ่งบ่ได้ได้เลยเพิ่นน่ะเนาะ มาให้อยู่น้ำเอื้อยท่าพี่น้องเอ้ย อยู่กับเอื้อยซิมี่เนาะหมู่เพิ่นยังบ่ทันมาไปสู่โรงเรียน ก็เลย
อะไรตกตกตก ตกไป
เลยเอาท่าจ้ะ
คนบอก
มาฝากไว้น้ำป้าเนาะตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยไปเลย <laughs> เมื่อวานนี่บอกว่าให้มาอยู่น้ำป้าท้าว่าย่านว่าเพิ่นเสียบเพิ่นจามตอนเช้าเนาะ เพิ่นก็ ไปเลยเนาะย่านว่าเมสดินนานมาว่าซั่นก็มาอยู่น้ำป้าท่าเด้อว่าเพิ่นก็บ่ได้มาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นหน้าเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
อยากลงไปบ่ นั่นดิ
คิดฮอดจ้อยๆโอ้ยโอ้โอ้ไปเลย เอาน้องอมนะลูกดินบักบีน้องอมนะฮะ ถ้ารอหมู่มาก่อนหนูจังไปโรงเรียน
บ่ ไปลูกแม่จะทำงาน
มาพี่ลูกมาพี่
แม่ห้ามไปสากแบตกันเด้อ
เออไปไว้
เย้ บุญบุญบุญ
บุญบุญบุญน่ะสิไปแล้วบ่นี่ พ่อไปเหนือปะแล้วบ่เจอนี่
ไปเลยมา
บอกเอาน้องไปเรียนน้ำกว่า เออเอาขึ้นค้างไว้หั่นแหละ เอาขึ้นค้างไว้ซะเด้งนี่แล้วคนไปเป็นนี่ ยังท่านได้ป้อนข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ยจักสิได้เพียงได้ป้อนบ่ล่ะจะสิกินข้าวกับใบเกลือบ่ลูกบ่ กินข้าวใบเกลือเนาะ
ยัง ขางคนน้อยๆเถอะมันขี้ดื้อ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้นเออเต้นเต้นเต้น
เปิดความดื้อเพิ่นว้ายดื้อถ้าได้อินเตอร์หน่อยนี่ อย่าพาน้องเคาะลูกมันสิบาดมือเนาะ มา กินข้าวบ่ลูกบ่กินบ่ข้าว กินบ่ข้าว เฮ้ยเนาะ ป้าไปป้อนข้าวปะ ท่านได้ป้อนข้าวอยู่แม่เพิ่นเอาลงมาส่งกับ ต้องป้อนข้าวหรือว่านอนผู้ใดพี่น้องเอ้ยจังเอาขึ้นไปทางเฮือนแม่น้องเชอเนาะ พระแม่เพิ่นมาแต่ตลาดผู้ใดคือสิสวยๆผู้ใด ท่านได้ป้อนข้าวอยู่ดิ่นบีเด้อคาคอเด้ออมคาคอซะ ป้าไปหากินข้าวปะ ป้อนข้าวไปก็ป้าบ่มีหยังป้อนแล้วมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย เพิ่นน้อยอยู่ลงมาเดี๋ยวป้าเอาน้องลงมาห้ำมึงนี่ มึงนี่ห้ำน้องนะ ลงมาลูกหลานมึงเห็นลงทางนั้นมันไอเตอร์น้องสิลงไอเตอร์
ยัง
มึงเนี่ยน้องสิลงมาทางนี้เดี๋ยวเอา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 
เอาอีด้วยเดี๋ยว
เอาน้องขึ้นมาเอาขึ้นมาเทิงพี่
ขึ้นมากนะแม่เว้ย
ขึ้นมาละขึ้นมา ขึ้นมาทางเทิงพี่ได้ลูกลูกมาทางเทิงพี่
บ้าบ้าบ้า
อึบอุ๊บมาอ้ายมา เออ เอาลงเออ
มือปลายคนสวย
ไปบัดนี้ใช้เอื้อยเด้ไปเป็นเอื้อยปะ เป็นเอื้อยปะเอื้อยคิมก็ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยเนาะมาเออเพิ่นไปนอนอยู่ทางเฮือนพ่อปู่ผู้ใดไปนอนเป็นหมู่เอ้ยกิ่งเอ้ยนี่นะ
จิ๊ก
จิกตัวนี่จิกตัวมัดจิก เฮ้ยมึงนี่สิไปเด้อเฮ้ย ตัวมีแต่มัดจิก
มาเต้นละเต้นละ
พี่ช่างก็มีแต่ฟ้อนติ
เจาะเจาะเจาะหาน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 
จ้าจ้าจ้า
ได้เจาะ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 
เอ้ยเนาะท่านได้ป้อนข้าวน้องได้ลูกเดี๋ยวแม่ไปป้อนข้าวน้องก่อน ถามหมู่ก่อนไปโรงเรียนก็ได้หมู่ฉันได้ไปอยู่
หมูยังถามหมูอีกคน
อืม
หมูลายเท่าไหร่
หมู่หลายกับหมู่ก็มาไกลผ่านทางนี่อยู่เนาะ เพื่อหมู่มาจังไปบัดนี้
จุ๊บจุ๊บมันสิคาคอจุ๊บ
เฮ็ดให้น้องอมไหมลูกป้าป้าป้า
มันสิคาคอ
ป้าไปป้อนข้าวป้าลูกป้า
กักกักแล้วปะ
ไปป้อนข้าวป้า กักกักกักแล้วป้า
มันสิคาคอแล้ว
ท่านได้กักอยู่ป้า
ป้าปิดกักกักไป
โอ้ยังพากันดิ้นอันนั่นอยู่ ดิ้นหมักบีโอ้ยสมบัติเด็กบ้านนอกนี่เนาะพี่น้องเอ้ยดิ้นหมักบีอยู่ไอเตอร์นี่ดิ้นอมได้น้องคาคอได้ฮะ
เจาะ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 
อ่ะลงอ่ะเนี่ย กินข้าวใบเกลือ
กักกักเร็ว
มีน้ำกิน ป้อนข้าวใบเกลือ
มากัก มาเร็วมากักกักนี่
อ่ะลูกอ่ะ มัมมัมอ่ะ
มาเอ้ยมาเอ้ย
กับเออ
จุ๊บ หนึ่งซื้อเลยนะจุ๊บ
เอาไหมฮะ เอาแม่ลองบีนะน้องอมนะฮะ เดี๋ยวน้องปล่อยน้องลง <laughs> อย่าเอาขึ้นชุกน้องสิตก
แม่มื้อนี้วันศุกร์บ่
มันชุก
มื้อนี้วันศุกร์
มันในสินกระเตยแท้มันนักบีจังเอาบีใส่ถุงจัง
อันนี้อะไร
อืม โอ้ยขี้แยะลูกหลับมันยังนะเอาหน้าแม่เอาแม่แม่แม่น้องเอาลูกไปไปน้องน้องสิคาคอ
ระยะไกล อยู่
ใช่นะ
ที่พาไหนไปเลย
อ๋อสิบพันกู
โอ้มักวี
ยี่สิบบาทพี่น้องไอ้ตอนเช้าไปให้เพิ่นสิบพัน คันให้ลายก็บดลายให้น้อยก็บดหน่อยอู้ยสบายละนั่นคือไว้นิบนั่นน่ะคือไว้ถุงอ่ะนะ หืม
กระเป๋ากระเป๋า
ใช้กระเป๋านะกระเป๋าช่างนี่ มันจกตกตกไปจักอ่ะเบิ่งอยู่ฮะ
กระเป๋า บ่ตก
บ่
หันบ่ตก
คือไว้อันถุงยันมาเฮียนะ
เอาไว้นี่ก็ได้มันยกง่ายเดี๋ยวแตกอย่างนั้น
ให้สิบพันกับเบิดสิบพันจักซื้อกินยังเอา เอาเข้านี่
แม่ไปตู้แดง
เอา
มันของนะ
เป็นยังนะ
ข้างหมา
เป็นพื้นบ่
กินของตกอีหน่อยนี่
อ่ะดูอันนี้ค่ะ
ข้าวตกก็แก็บกิน
กลับ
เอาได้ขอแล้วนะ
โอ้ยมึงเนี่ยพาน้องลงมาไหมไปไปไป ลงไปไป
ไปเลยจ้าไปเลย
หนาหนามึงเนี่ยมูมาเลย มาส่วนเลย
อ่ะ
อึ๊บ อึ๊บ <laughs> เห็นป่ะของน้อง
แพ้เยอะ
อึ๊บอมไปผู้โมมาส่วนเลยพุ่นอ่ะ
ไปใช้
ไปใส่ อีกไปน้ำอีกแล้วนี่เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นไปกะ ให้น้ำลังตาลงเลยเนาะ โมมาสู้ได้ขนาด ไป ไปมื่อนี้น้องสิอยากไปน้ำได้บาทนี่
บ่บอกไปหรอกไปขี่รถ
ตรงนี้
ป้าดีป่ะ เอาไปเอา
อ่ะดูอ่ะเห็นบ่เอ่ยไปโรงเรียนน่ะยายจังไปเด้อยายจังไปโรงเรียนเอื้อยเด้อ
ไปได้อยู่ไปรถดู
บ๊ายบายเอื้อยกันลูกบ๊ายบายเอื้อยก่อน
บาย
บ๊ายบายเอื้อยกัน บ๊ายบายเอื้อยนะเอื้อยจะไปโรงเรียนนะพุ่นอ่ะ
บ๊ายบาย
บายเด้บ๊ายบายเลย บ๊ายบายเอื้อยลูกบ๊ายบายเอื้อย บ๊ายบายใช่
บ๊ายบายพี่
บ๊ายบายนะไหม สิไปน้ำได้พุ่นอ่ะ <laughs> สิไปน้ำเอื้อยแล้วพู บ่ไปลูกบ่ไปอยู่น้ำป่าถามมามามา
ไปอยู่ในป่าไปขี่รถบึนๆไป
ไปขี่รถไปขี่รถไป
บึนไป
ไปขี่รถน้ำป่าไป
ขี่รถบึนๆไป บึนบึน
เฮ้อ
ไปทางสิไปโรงเรียนนะมูไปป่า
เฮ้ยจะไปโรงเรียนในหมู่ไปป่าแล้ว มาลูกมาเยี่ยมป้าถามมา
ไปยืนน้ำป่าไป
ป้าป้าป้าพาไปเฮ็ดกินป้าแกงไหม้ป้า
ไปโรงเรียนกันเด้
ขวดน้ำไหม้ป้า เอาหุ่นป้าลุงไงเอาเพิ่นก่อนอยากไปโรงเรียนน้ำเอื้อยนะพู
ไป เลยไป ไป
<laughs> ให้นอนกับบ่นอนป้าลุงเอ้ย พามาขวดน้ำไหม้น้ำมันนี่เนาะ ฮะยังไงนี่มันทันได้สุกละ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย โอ้ให้นอนแหละรอบหนึ่งบ่นอน พามาขวดไว้น้ำบัดนี่ใช้ลูกอิ่มแล้วบ่เข้านะ ลุงเอานอนกับบ่นอนเมื่อกี้นี่ไปใช้ไปใช้ลูกไปใช้ แต่อยากไป ไปใช้เอ่ยไปโรงเรียนป้าแล้ว ขวดหน่อไม้เนาะทาง ป้าเพิ่นเอาให้ ไปดินเพื่อนเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะได้หน่อไม้ขวมา หน่อไม้ถุงเพิ่น เฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ก็ มาขว ขวแล้วจังขึ้นไปกินกับแม่นั่นแหละเนาะ เอ็งนอนนะบ่ เอ็งนอนก็นอนคือบ่นอนจะกินนี่นะ ได้หน่อไม้ขวมาถุงอ่าถุงหนึ่ง ไปใช้ ฮะไปใช้ลูกไปไปไปให้ลุงมาขวจะไปไปมาเบิ่งหน่อยเด้อลุงเอ้ย มาเบิ่งขวหน่อไม้ให้แน่ ไปไปพาไปก่อน เอาให้ทางลุงใหญ่เพิ่นมาขวไปเนาะท่านได้เอ็น ใส่ไปเด็ดไปงัว โมอยู่ไปเลย ไปไปใช้ใส่เอาไปไป ไป ไปทางไหน สิไปใส่ เบิ่งนี่เด้อใส่ปลาแดกไปงัวท่านได้ใส่หากระใส่แต่อัน น้ำยานางให้เอามาได้ยังอ่ะ มาไหม มาไหมคนไพ่นะลูก มาพี่พี่ไปสิกลัวน้องไม่ก็บ่ได้กลัวนี่ให้ลูกกลัวไป มาพี่มามาคนไพ่มา
ไปรถขวยเนาะ
ไปได้บางเนี่ยมันสิอยู่ <laughs> บางเนี่ยบางเนี่ยสิไปกลัวซอยละหุ่น
ไปนอนไปล่าง
ไป ไป ไปบ่ไปนอนบ่ <laughs> ไปบ่ไปนอนปะไปนอนปะ
กูไปหาคลิปกูถ่ายคลิป
เออไปหาคลิปไปหาคลิปปะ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  ไป ได้หน่อไม้ขัว ให้ลุงใหญ่เพิ่นขัวไปน้องเลยเนาะ ไผ่ก้อนกุ้ม ไปไปไปพาไปหาครีมไปหาครีมมาแล้วคุณอะครีมอยู่สวนพักคุณอะไป อึบอึบไปย่างย่างไปหาครีมไปใช้ครีมเด้ ใช้ครีมเด้ บ๊ายบายครีมเอ้ยจ้ะ ฮัน ไปไปย่างโห ทางไปจักว่าทางไปนะครีมเอิ้นเห็นบ่พี่สาวเพิ่นมาเลยพี่น้องเลยเนาะมาหดพักแล้วเพิ่นไปน้ำได้พู เอามามาเดี๋ยวป้าเอาขวบมา ฮะขวบทางก่อน อึ๊บ อึ๊บไปย่างไป จักว่าทางไปล่ะไป ไปเบิ่งเด้อ ไปแล้วพู ไปแล้วปั๊บปั๊บ เห็นบ่ลูกใช้ครีมได้ครีมค่ะ เห็นบ่ใช้ครีมได้ โอ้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 เสียเสีย ไปไปย่างไปบ้างเนาะ ใช้ครีมได้ ครีมไม้ค่ะ โอ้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  ใช้เยี่ยมเลย โอ้โห ว้าย มาแล้วมาแล้ว คิมจ๋า คิมเลย ว้าย มานำเอื้อยก่อน โอ้มาหอนานพักกันนะเว้ย โอ้ยมันเปียกเลยล่ะ
จิกมาไม่ได้หรอกจิก
มันเปียกเลยลูก อืมไทย โอ้มีแต่นานพักบ้งอันนี้ตั้งใจสิพัดแต่พักบ้งบ่อันนี้ ตามสาวนี่ อ๋อ
ใช่ไหมแม่นะ
แม่กันไปตลาดจะไปซื้อลูกชิ้นมาให้คน ซื้อ <laughs> ปึ๊บ ตามสาวเพิ่นหากันมา ได้ผักหอมนานหนึ่งบ่นี่ โอ้เจ้า ได้ผักหอมนี่กำลังออก ได้ผักหอมนานหนึ่งเนาะผักกัดบง ปลูกว่งหลายโพดนี่สี่นานพู เอ้า ยัง
เห็นยังอ่ะ
แกหน่อไม้
โอ้โหจังทำไม
เอาไปแดดไปดูอันเด้อ
โคตรพักโคตรพักโคตรพัก โคตรพัก
ถั่วมาใช้สานี่
เอามาแต่เฮือนปู่ตัวนั้น
โอ้ได้ถั่วสามคุมก็บ่ฮอดกันหน้าพุ่น
เอามันบ่มี
ได้ถั่วมาแต่ใช้จะว่าถั่วให้จัก ทำถั่วให้ถั่วปีมันไม่ได้เป็นง่ายเด้อ ถึงพุ่นละ
โคตรโคตร
พากันมากมาหดพัก เลยหดเช้าหดแรงพักเพิ่นก็ได้ ไม่ได้ปลูกหลายเนาะบ่มีผักกาดสั่ง ว่านผักกาดกว่าหนาหนึง บ่ได้คั่นสุก นี่ละว่านแต่ผักอันบง อ่ะไปนอนแน่ไปชวนนอนเฮ้อเฮ้ออยู่ให้พ่อนอนกินนี่ก็บ่นอน มันช่วยเติบแล้วยังบ่นอนอยู่
นอนนอนนอน
จังหน่อยแม่มาได้ค่ะป้าป้าไปนอนป้าดอกป้าแล้วได้หดแล้วได้
ได้
หาบางขังอีกแน่ย่านไก่เข่าไก่เข่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเนาะ
อืมข้าวหรอ มันมีทางก่อนแล้วไปไปนอน แล้วคิดไปดิ
อุ๊บอุ๊บ มันบอกว่า <laughs> มันป้าป่ะลูกวะ ห่านบ่มาบ่อยู่คันได้เห็นได้เครียดมันเป็นบ่มาน้ำป้าอะไรไปน้องเอ้ย
เป็นยัง
ที่นี่อยู่น้ำดุ้งให้อยู่น้ำดุ้งไอ้ลุงนอนถ่าไปว่าป้าสิขวดหน่อไม้ว่าก็เลยบ่อยู่บ่นอน
เออเดี๋ยวคิมสีขึ้นไปนอนเติมไปนอนถ่ายที่นี่ก็เดี๋ยว พักแล้วเดี๋ยวพัก
เลยให้ลุงขวดหน่อไม้บัดเปลี่ยน
โอเคปะ โอเค
อย่ามาละป้าไปนอนป้าฮะป้า เฮ้อ ไม่ได้เฮ้อ เออหดพักป้า เอาไปนอนป้า เฮ้ย ป้าป้าป้าไปนอนป้า
ไปไปไปโอ้ยแท่งไปไป
ป้าไอ้ที่ไปนอนป้าไปนอนไป
ไปไปนอนไปนอนนอนนอน นอนปะ
นอนเนาะนอนก่อนเดี๋ยวจะขึ้นเมื่อนะแม่เขาเนาะจังหน่อยแม่มาเนี่ย
นอนปะ ดูเมื่อคืนหายไป
นอนนะ มาว่าไงอัน นานพักเพิ่นพี่น้องเว้ยหาแสดงหมอกแสดงไม้มาใส่อึกทึกข้างทางหลังได้กิ่งเอ้ยหามาใส่อีกยันไก่ เพราะว่าเพิ่นพากันไปขึ้นเฮือนแม่น้องเชอเมื่อน่ะเนาะแม่น้องเชอไปเอิ้นมากินต้มข้าวเปียกว่าแม่น้องเชอเพิ่นต้มข้าวเปียกให้ต้มข้าว สู่กิน ข้าวเปียกข้าว มาแล้วว่าไก่สะเบิด เห็นบ่ไก่น่ะนี่ บ่เห็น เห็นอยู่เออเนาะ มันอันบินเข้า ว่าขังต่ำ เนาะขังทางนี้ต่ำ บินขึ้นนะผู้ สุดแต่ มาแต่เฮือนแม่น้องเชื่อเพิ่นก็ได้พากันไปหา แสดงหมวกแสดงนำ มาอึบบาดนี่อ่าน สั่นกับบ่ไป ไปไปนอนนะบ่ใช่ หากระพากันมาพี่น้องเนาะทางสองสามสาวเพิ่นมาแล้วก็พากันแวะมาหดพักเลย หาเอื้อคีมไป เอาเพิ่นนอนก่อน เออเอออย่าใส่ใส่ หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ นอนนะบ่ มานอนปะ เฮ้ยไปซัง สวยเติบได้ลูกเวลานอนน่ะปะนอนปะ มาป่านอนมา เออมาป่านอนมาไหนน่ะจุเบ้นี่ หัว
ลืมเอาเสือสะมา
หัวอีก นี่นะจุเบ้อีกมานอนวะแกเสือปลาลูกบ่ห่อนมา มามันห่อนมื้อนี้ปลาลุงเลยเนาะบ่ได้ลมบ่ได้หนาวปานใดดอกมามาป้าเห็นไหมแม่เพิ่นน่ะใส่ให้แต่เช้าลงมาแต่ว่าเย็น เออนอนเด้อนอนเด้อเดี๋ยวบ่บ่บ่ เอานอนกันซะเอ้าเกือบ ปุ๊บ ปุ๊บปั๊บเอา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 ยังอยู่ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะนอนเด้อเฮ้ย เฮ้ยนุ่มเลยนี่เด้อ้าว ต้องมีนุ่มมีแบะเพิ่นเนาะส่งอันพร้อมกันเลยต้องถอดออกอันนึงเอาอันนึง นอนเด้อ นอนเด้อใส่แพรได้คิมกู เฮ้มาให้คอย เอาเพมาให้ คอยสินอนแล้วเสร็จเด้อ นอนเด้อนอนตื่นมาจะไปนะแม่เด้อ ปุ๊บปั๊บ อ่ะนอนนอนบัดนี่ นอนได้สวยเด้อเด้อ นอนแล้วป้อนข้าวใบเกลือปลาลุงเอ้ย มีน่ากิน
ลืมเอาเสือสะมาโคม
ย่าเด้อสายสางอะไรก็มีอยู่ฮะนอนนอน
แต่สามคน
นอนก็ต้องแต่งเพิ่นได้ถ้าบ่แต่งเพิ่นก็เมินตาอยู่หั่นแหละนอนก็นอนยากเนาะ ให้เพิ่นนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ๊อบบี้ นอนเด้อนอนเด้อหลับตาเด้อหลับตาไว้เด้ออย่าแมวมากินตาเด้อเด้อ นอนเด้อ เออเด้อ ถอดแม่ออก อืมกินจุ๊บบัดนี้เออสั้นเลย นอนนอนนอนเอาเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบพี่น้องเลยเนาะให้เพิ่นนอนก่อนเนาะไปแต่งเพิ่นนอนก่อนอินเตอร์หน่อยนี่ เพื่อเพิ่นสินอนต้องใช้เวลาเนี่ยสักหน่อย เดี๋ยวมาต่อคลิปอีกรอบหนึง เวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีพี่น้องเลย เพื่อเพิ่นสินอนโอ้ยเนาะ แต่งเพิ่นจนปวดแอวเบิด นอนก็ต้องเต้านมเพิ่นกับอัน แบ่เพิ่น บ่ได้ปะพี่น้องเลยติดตลอด นอนถ่าเนาะนอนถ่าจังหน่อยแหละถ้าตื่นแล้วก็จังขึ้นไปหาแม่พอดีแหละแม่เพิ่นมา ให้เพิ่นนอนถ่าก่อน เพื่อเพิ่นสินอนได้โอ้ เราเมืองทางไงเพิ่นแกงแล้วแล้วบ่หัวน้ำไม้แล้วแล้วบ่กินข้าวกินน้ำ แดดมานี่กันพี่น้องเลยเนาะแดดบ่มีลมธรรมดาอยู่เนาะทางเบิ่งสวยจังหน่อยเป็นได้ได้ นี่เด้อค่ะผักคะนี่ได้ไปใส่หั่นน่ะ คะกระโปรงนะ ไปไปใส่พี่น้องเลยเนาะลูกหลานนอนแล้วเนาะถ้าลุงใหญ่เพิ่นแกง หัวน้ำไม้แล้วเนาะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะมาเอาหลานพี่น้องเลยเนาะหลานแม่เพิ่นไปตลาดเนาะไปเติมของเพิ่น เนาะเอาพ่อพ่อก็ดีคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็ สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลยเนาะสำหรับกำลังใจก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี